ศึกมวยวัน 137 วันศุกร์ที่ 19 ธันวาคมนี้ จัดเต็ม 12 คู่เดือดๆ เป็นของขวัญต้อนรับปีใหม่ให้แฟนๆ ได้รับชม คู่ที่ 1 เด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินพบอาซาฮีชินากาวะ คู่ที่ 2 เพชรสวนหลวงรถยกพบริวยะ คู่ที่ 3 ดาวดวงน้อยลูกทรายกองดินพบเลแกนกาวอิง คู่ที่ 4 เด็ดดวงเล็กทีเด็ด 99 พบซิมมอน คู่ที่ 5 กิ่งซางเล็กวอคำชำนาญ พบสุริยันเล็กพอเย็นยิ่ง คู่ที่ 6 จางเป่ยเหมียน พบทองพูนพีเคแสนชัย คู่ที่ 7 โจณัฐวุฒิพบโมฮัมเหม็ดเซียซารานี คู่ที่ 8 เสือแบ็คทอพาน 49 พบประกรณ์พีเคแสนชัย คู่ที่ 9 ยอด IQ อพิมลศรีพบอเล็กเซบาริโก คู่ที่ 10 3A ไก่ย่าง 5 ดาว พบเจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรี คู่ที่ 11 กุหลาบดำสจเปียกอุทัย พบปตทอภิชาติฟาร์ม และคู่เอกของรายการ ตะวันฉายพีเคแสนชัย พบหลิวเมิงหยาง เปิดราคาให้ใส่แล้วทุกคู่ตอนนี้ อยากติดปลายนวมปัดขวามาที่หน้าช่องได้เลย